ชน เอ เอส พี นะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซี ไลออน ซิก ลีกหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ ระหว่าง รองแชมป์เก่านะครับ ก็เป็น True Bangkok United ก็เปิดบ้านนะครับ ทู บี จี Stadium รับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เป็นจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้ด้วย
มาดู line up นะครับของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าถิ่นนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับเรามาดู line up นะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ
บี ยู นี่ชนะเกมเหย้ามา หก นัดติดต่อกันแล้วนะครับ และยิงนัดละไม่ต่ำกว่า สอง ประตูด้วย กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีขณะที่บุรีรัมย์ก็ยังคงความน่ากลัวอยู่นะครับ บุรีรัมย์ครับ เปิดบอลโด่งๆขึ้นมา โดนโคสกัดมาได้ อ้าวแต่ให้ไม่ดีครับ จังหวะนี้โรเบิร์ตซูลองซัดไกลลูกนี้เห็นออกมาไกลครับปฏิวัติ แต่ว่าไม่ตรงกรอบ เป็นบอลที่เน้นจังหวะนะครับในการเข้าทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยในหลายๆจังหวะมาแล้วครับ มาดูก่อนปัตมาอาหาร อาหารเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้ยิงวืดแล้วซ้ำอีกทีโดยธีรศิลป์เอาครับจะโอ้โหจะซ้ำอีกทีก็ไม่ได้ครับธิติพันธ์โอ้ถลำไปแล้ว
โอ้ถือว่าเป็นการจบสกอร์ครั้งแรกของฝั่งแบงคอกเลยครับนี่ครับเติมขึ้นมาครับ ปัตมาอาหารจ่ายมาครับอิเลียสยิงไม่โดนครับแต่ว่าบอลก็ทะลักมาถึงธีรศิลป์แดงดายิงลูกนี้ด้วยซ้ายครับอาจจะเบาไปด้วยครับ
มองไกลๆแต่เลือกให้ใกล้ธีรทร ขนานเส้นขึ้นหน้าไปสวยเลยครับแพทตินามาหลุดมาเปิดเข้ามาลูกนี้ถึงสุภชัยจับได้แล้วซ้ายโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับบุรีรัมย์นาทีที่แปดจากสุภชัยใจเด็ด
นี่ครับต่อบอลตั้งแต่แดนตัวเองครับแล้วดูครับจังหวะวิ่งเติมขึ้นมาครับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยอยู่ตรงกลางครับรอเพื่อนนะครับแล้วจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยจับบอลด้วยซ้ายครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลมันโค้งหนีมือทางปฏิวัตินะครับเข้าไปครับเอาละครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกมานำแบงคอกยูไนเต็ดแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ดูครับ ยิงได้เฉียบคมจริงสมศักดิ์ศรีดาวซันโวไทยลีกสองสมัยนะครับ สุภชัยใจเด็ด เอเวอร์ตัน สาดบอลโด่งขึ้นไปซิปโควิดเอาบอลลงได้ซิปโควิดหันหน้าซิปโควิดต่อไปให้ทิติพันธ์เปิดลูกนี้ดูก็ชิงเล่นก่อนแล้วหัวทิ้งออกมา น่าจะมีธงแล้วครับ
แซนดี้วอลช์
ทุ่มเข้าไปในกรอบขึ้นมง บอลตกมาปีเตอร์ซูเก็บและหักเลียดเข้ามาลูกนี้มูริสโฉบแล้วก็ซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหจังหวะยิงของโรเบิร์ตซู โดนสกัดไว้ได้ครับโดยกองหลัง ปกเกล้าเปิดเข้าไปตรงกรอบด้านขวาโดนโขกสกัดออกมา ฟิลิปไมอาแต่งแล้วเปิดเข้ามาอีกทีเอเวอร์ตัน โขกเช็ดลูกนี้มันโดนไม่เต็มครับ แทงซ้ายมาให้อาดิชลูกาอาดิช ค่อยๆจี้เข้าไปอาดิชเข้าช่องมาโอ้โห แม่ ตัดกลับมาได้ครับเป็นแบงคอกได้ปกเกล้าให้วีระเทพวีระเทพไหลขึ้นหน้าซิปโควิดซิปโควิดแตะเข้าไปในกรอบแล้วซัดลูกนี้หนึ่งหนึ่งเลยครับโอ้โห
อือหือ
ซิปโควิดครับทำประตูตีเสมอให้กับทรูแบงคอกได้สำเร็จนะครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โอ้ถือว่าการยิงของซิปโควิดจังหวะนี้นี่เฉียบคมจริงๆครับแฟนบอลแบงค็อกยูไนเต็ดได้เฮลั่นสนามแล้วครับนี่ครับจังหวะจ่ายของวีระเทพเนี่ยจ่ายดีนะครับแล้วดูครับจังหวะหลุดครับโอ้พยายามวิ่งมาแล้วนะครับทางด้านของพรรษาครับแต่วิ่งไม่ทันครับพยายามสไลด์ขวางด้วยครับโอ้แต่จังหวะยิงลูกนี้ยิงดีจริงๆครับซิปโควิดครับแล้วก็ประตูนี้นี่เป็นประตูที่สามของเขาในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับสำหรับทางด้านของดิชัยโลซิปโควิด
ยิงได้เฉียบขาดเฉียบคมมากนะครับลูกนี้ อดีตยูยี่สิบเอ็ดปีของเนเธอร์แลนด์ ตอนนี้ติดทีมชาติคูราเซาก็ ปีเตอร์ซูไหลต่ออ่ะบอลทำชิ่งมาถึงสุภชัยสุภชัยจี้เข้าไปสุภชัยไหลมาโรเบิร์ตซูเข้าช่องมาจังหวะนี้ซัดโอ้โหติดครับปีเตอร์ซูแล้วก็มงซ้ำอีกทีหนึ่งแซนดี้วอลก็ข้ามคานอีก
โอ้โหกะเอาประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมาชุดนี้นี่ได้ลุ้นเลยครับนี่ครับ ได้ยิงนะครับโอ้โหแต่ว่าปฏิวัติคำหมายนี้ยังยืนเซฟไม่ได้ครับจังหวะเซฟ นี่ครับแล้วก็โหม่งอีกรอบนะครับของแซนนี่วอลนะครับจังหวะยิงทีแรกเนี่ยยิงไม่ดีด้วยนะครับปีเตอร์ซูครับยิงไปติดเซฟปฏิวัติครับแต่ว่าจังหวะนี้ได้โหม่งเจาะๆก็ข้ามคานไปอีกครับแซนนี่วอล
จักรพันธ์ เปิดลูกนี้ขนาดเส้นมาใช้ความเร็วมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ซิโควิด ดีดเข้ามาในกรอบแล้วก็ลูกนี้ชิงจังหวะเล่นกันอยู่เป็นบุรีรัมย์เก็บได้เอาให้กันไม่ดีครับเอาครับอาดิชอาดิชยิงโอ้โหยังไปติดครับ แล้วก็จะเข้าไปซ้ำอีกทีแต่ว่าฟาวไปแล้วครับปีเตอร์ซูโดนทำฟาว ครับปัตมาหาน ทุ่มพุ่งพุ่งเข้าไปลูกนี้โดนชกออกมาแล้วก็มาธิติพันธ์ครับ พยายามจะแปรย้อนเข้าไปนะครับแต่ว่าไม่ตรง ให้กับปกเกล้าเอาวีระเทพหันหลังครับปกเกล้าให้แล้วก็โดนฉกไปได้เอาแล้วครับมูริชได้บอลไหลต่อมาปีเตอร์ซูปีเตอร์ลองซัดลูกนี้ฉลับเข้าสองครับของปฏิวัติ เอาครับขยับมาตอนนี้เริ่มมีพื้นที่ซิปโควิด ล่างมาฝากสั้นๆทำชิ่งใจกับธีรศิลป์ย้อนไปนิดนึงแล้วก็ทิติพันธ์โอ้โหไกลไปครับลูกนี้ บอลทิ้งยาวขึ้นมาของทางแบงคอกมาแล้วครับควบมาอาดิชลูก้าอาดิชโยกมาแล้วก็โดนทำฟาวครับจังหวะนี้โดยเคนเนตดูเกิล
ไปขวางทางครับจังหวะนี้ของเคนเนตดูก้อครับ
ลูกอากาศนี่หายห่วงเพราะฉะนั้นต้องเปิดแม่น ปกเกล้าเปิดโด่งมาลูกนี้โขกแล้วก็โอ้เรียบร้อยเลยครับต้องเปิดให้แม่นแล้วเป็นฟิลิปไมอาโอ้โห
โอ้โห
โผลมาโขกแบบคนเดียวโล่งๆนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
นี่ครับจังหวะเปิดบอลครับของปกเกล้าอนันต์นะครับแล้วดูครับตรงนั้นนี่แนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ไม่มีใครตามประกบเลยครับจริงๆตอนแรกเนี่ยเคนเนตดูก้อเนี่ยตามประกบอยู่นะครับแต่พอบอลเปิดเข้ามาเนี่ยกลายเป็นวิ่งออกมาโฉบมาคนเดียวเลยครับของฟิลิปไมอาร์นะครับเอาละครับแบงค็อกยูไนเต็ดครับพลิกแซงนำสองต่อหนึ่งแล้ว
อือหือนี่ครับ
อืม
เดี๋ยวดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือถ้าล้ำหน้าเนี่ยปกติแล้วจริงๆแล้วนี่ก็คือทางห้อง วี อาร์ เช็คก็จบนะครับ
หรือว่าจะดูจังหวะที่ธิติพันธ์เนี่ยยืนบังทางด้านของโรเบิร์ตบาวเออร์ก่อนหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เส้นตี ว่าล้ำหรือไม่ล้ำด้วยนะครับ เช็คละเอียดเลยครับตอนนี้ เอาครับก็ อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินวิวัฒน์จปาอ่อนมาไม่ให้ประตูครับ โอ้โห โอ้โห
ยังทำประตูในไทยลีกไม่ได้ครับทางด้านของฟิลิปไมอาร์ครับโดนลิฟไป
ให้บอลมาสั้นๆหยอดโดยวีระเทพมาอีกแล้วครับอาดิสหลุดเข้าไปในกรอบอาดิสโอ้โหหน้ากรอบยังไม่มีใครครับต้องเล่นเองก่อนแต่งเข้ามาแล้วตอกส้นมาให้กับปัตมาอาหารซัดมาเข้านี้โอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านมาลูกนี้ไปโดนพรรษาเกือบเข้าประตูตัวเองครับ มาดูครับปกเกล้าลองยิงไกลลูกนี้มาดูความนิ่งครับของนิวอัลเทลิตปล่อยบอลตกแล้วใช้อกพัก
โอ้โห
ปีเตอร์ซูเสียบอลไปอีกแล้วเอาครับจักรพันธ์ให้บอลมาวีระเทพมีอ้อมไปจักรพันธ์วีระเทพเลือกยิงโอ้โหเกือบไปครับ
โอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจยิงครับวีรเทพป้อมพันธ์ครับจังหวะที่ง้างเท้าซ้ายยิงครับวีรเทพป้อมพันธ์ครับเกือบฉลองวันเกิดย้อนหลังแล้วก็ฉลองลงเล่นในไทยลีกนัดที่หนึ่งร้อยสี่สิบด้วยครับ
ปกเกล้า ปกเกล้าลูกนี้โดนมูริชมาโฉกเอาแล้วครับจังหวะนี้สุภชัยมาพื้นที่มีเพียบแล้วก็ทางขวามีเติมให้มูริชไหมให้มาที่มูริชเข้าขวาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ
อืมโอ้โห
โอ้โหบุรีรัมย์มาแซงนำครับสองประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลานาทีสุดท้าย
นี่ครับ ดูครับสุภชัยเนี่ยพาบอลลากมาแล้วจ่ายมาตรงนั้นครับผู้ปฏิวัตินี่ก็พยายามออกมาปิดมุมแล้วนะครับแต่เจ้าทัวเนี่ยยิงดีกว่าครับ
โหแล้วดูดีครับตีรถมาคนเดียวข้างหลังนี่ไม่มีผู้เล่นแบงคอกตามมาเลยนะครับ
อืม
แม่ปล่อยให้เป็นภาระหน้าที่ของคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
<laughs>
เอาครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาแรก ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ไหลต่อจักรพันธ์โดนฉกเข้าไป เอาครับยังได้บอลครับบุรีรัมย์สุภชัยจะไปเอาครับหลุดมาเข้าไปในกรอบแล้วก็ลองยิงเสาแรกมาปฏิวัติ ดักเอาไว้แล้วนะครับ แถวสองบุรีรัมย์เก็บได้ไหลต่อมาโรเบิร์ตให้มาจังหวะนี้แซนดี้บอลมาที่มูริชโอ้โหปัดแล้วลูกนี้โอ้โหแพทินามา
กดเต็มข้อจริงๆครับแต่ว่าก็ยังไปติดเซฟของปฏิวัติคำไหมครับ
ตัวหาช่องวิ่งมาแล้วจังหวะนี้หลุดมาแล้วอาดิสแล้วก็ลูกนี้โอ้โห สุดท้ายนี่น่าจะมีธงล้ำหน้าหรือเปล่า
วิ่งสอดนะครับโอ้โหล้ำหน้านะครับจังหวะนี้ครับวิ่งเร็วไปครับแล้วเพื่อนก็จ่ายมาช้าครับอุตส่าห์ได้โอกาสแล้วครับจังหวะนี้ครับของลูก้าอาดิช
ทุ่มไกลครับโดยอาหารปกเกล้าโดนเปลี่ยนออกนะครับทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ไมอาร์โมมาแล้วก็โอ้โหจอจออาดิช น่าจะมีธงล้ำหน้าไปแล้วครับ
เนี่ยจังหวะทุ่มไกลครับโอ้โหทุ่มไกลจริงๆครับอาหารครับแล้วดูครับ จังหวะของฟิลิปไมอาโมบอลตกพื้นครับมาให้กับทางด้านของลูก้าอาดิชครับ
เปิดโด่งๆมาแบบนี้รับมาแล้วก็โอ้โหออกมาชกไม่โดนบอลปะทะกันมีผู้เล่นสองทีมนอนเจ็บอยู่ในกรอบนะครับแต่เกมเดินต่อก่อนสุพนัทเอาแล้วครับสุพนัทฝืนตัวเล่นมาได้สุพนัทลากมาสุพนัทลากตัดเข้ามาตรงกลางแล้วไหลให้กับบิโซลี่ลงโอ้โหบรรจงยิงลูกนี้ ไปติดเซฟของอติวัฒน์ครับ
เนี่ยจังหวะเริ่มตั้งแต่แบงคอกเนี่ยได้ฟรีคิกเปิดเข้าไปนะครับและมีนักเตะสองคนชนกันแต่ผู้ตัดสินวิวัฒน์จำปาอ่อนก็ไม่ได้เป่าอะไรครับปล่อยให้เกมนี้ดำเนินต่อไปแล้วดูครับจังหวะที่สุพนัทครับ ยังมีความสดอยู่ครับเพิ่งลงมาครับและมองเห็นแล้วครับฝั่งขวาก็จ่ายให้กับบิสโซลี่ยิงแบบไม่จับครับแต่ก็ไปติดเท้าของปฏิวัติคำไหมเซฟ
ดูว่าเกิดอะไรขึ้นโอ
โอ้
้
ย
ย
ไม่ชกบอล
คนทำไม ไม่ไม่อานี่โดน โดนเข้าไปเต็มเลยครับโอ้โหเหมือนชก
อือหือ
ชกไม่โดนบอลเลยครับแต่ว่าไปโดนศีรษะของทางไมอานะครับ คือต้องดูว่าฟิลิปไมอานี่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนหรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูก็เนี่ยครับชกโดนศีรษะจริงๆครับ ไม่ให้ครับ ล้ำหน้า
อืม อืม
อาดิสเลี้ยงหนีตัวประกอบแล้วฝากให้ทิติพันธ์เปิดลอยๆโด่งๆเข้าไปลูกนี้โขกมา
อืม
มา บอลมันเบาเกินไปครับจังหวะของฟิลิปไมอาบอลมาถึงทิติพันธ์ เอาครับทิติพันธ์ลองเปิดขึ้นหน้าไปจับบอลได้แล้วคุโนริลองซัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โห
โอ้โหเกือบจะทำประตูตีเสมอนะครับให้กับแบงคอกได้เซยักคุโนริ
อืม โอ้ดูครับจังหวะจ่ายของทิติพันธ์ครับ นี่ครับทะลุช่องดีจริงๆครับแล้วดูครับคุณโอลิพยายามจะโยกหลบนะครับและจังหวะนั้นยิงคือมุมมันไม่เหลือแล้วนะครับสุดท้ายบอลก็ไปโดนเสานอกนะครับนี่ครับโยกหลบทางด้านของนิวเอเทลิกครับและบอลนี้ก็พุ่งไปโดนเสานอกครับออกหลังไปครับ
ให้ไปที่ธิติพันธ์นิติพงษ์เติมขึ้นไปธิติพันธ์เปิดโด่งๆเข้าไปลูกนี้โขกมา แล้วก็ยังเก็บบอลบุกได้ครับอาดิส ไหลต่อให้วันชัยวันชัยเปิดด้วยซ้ายโด่งเข้าไปลูกนี้โอ้โหขึ้นโขกครับคุโนริอีกแล้ว ไม่ตรงกรอบครับเซยาคุโนริ ปฏิวัติคำไหม เปิดโด่งๆขึ้นไป โดนโขกออกมา และก็เป็นทางฝั่งของแบงคอกได้ฟาวครับ โอ้โหแล้วธีราทรไปเตะทิ้ง โดนใบเหลืองสิครับ
โอ้ อืมอยู่ดีก็ไปเตะทีมครับถึงนั่งของธีรทรบุญมาทันครับจังหวะนี้
เอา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 แล้วฟิลิปไมอาไปชนใส่ธีราทรโอ้โห
อืม
เอายังไงกันเนี่ย
โอ้
โดนโดนเหลืองหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับ
นี่ครับแล้วเวลามันก็ลดลงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ
อ่ะมาดูอุ้ยเอาอุ้ยหัวโขกเหรอ
โอ้ย อืมฟิลิปไมอา
โอ้โห โอ้โหแบบนี้ ดูว่า วี อาร์ จะมีการแทรกแซงหรือเปล่า ไมอาเปิดออกขวามานี่ทางธิติพันธ์ ธิติพันธ์เลือกเปิดเข้าไปตรงกลางธีรศิลป์โอ้โห
โอ้โห
เกือบเป็นประตูตีเสมอครับของทางแบงคอก
โอ้โหโมงออกไปอย่างน่าเหลือเชื่อครับนี่ครับกดไม่ลงครับจังหวะโมงครับทางธีรศิลป์แดงดาครับ
โอ้โหและเสียงนกหวีดยาวดังขึ้นเลยนะครับหลังจากที่ธีรศิลป์ธีรศิลป์นั้นหม่งข้ามคานออกไป ก็เป็นทางฝั่งของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรัมย์ไปนะครับหนึ่งประตูต่อสองวันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับเราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ